สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันศุกร์แล้วนะครับศุกร์ที่3พฤศจิกายน มีข่าวที่น่าจะเป็นข่าวดีนะครับเป็นความคืบหน้าในคดีลักพาตัวคุณพ่อหลุยส์ ดิอาซนักเตะลิเวอร์พูลนะ ทางการโคลอมเบียเนี่ยเขารู้ตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับว่าใครเป็นคนทำนะครับรู้แล้วว่าใครทำ โคลอมเบียเนี่ยออกแถลงว่า เรื่องนี้เป็นฝีมือของกองทัพปลดแอกแห่งชาติ National Liberation Army ชื่อย่อคือ ELN ELN ย่อมาจาก ชื่อกลุ่มภาษาโคลัมเบียนะครับซึ่งมันยาวแล้วอ่านโคตรยากเลย <laughs> เอางี้ละกันเรียกกลุ่ม ELN เนี่ยแหละนะครับเป็นกลุ่มกบฏใหญ่สุดอันดับ2ของโคลัมเบียเขา กลุ่มนี้เนี่ยทางอเมริกากับประชาคมยุโรป ยกให้เป็นกลุ่มก่อการร้ายนะครับท่านผู้ชมครับ ELN เนี่ยนะ รัฐบาลโคลอมเบีย เจรจานะครับขอให้ ELN ปล่อยตัวคุณพ่อหลุยส์ ดิอาซคือหลุยส์มาเนล ดิอาซเนี่ยเร็วที่สุด ให้รีบปล่อยออกมาเลยนะครับ ข่าวเนี่ยคือสื่อโคลอมเบียก็คือเอลเทียมโปนะครับเอลเทียมโปรายงานว่า ผู้นำกลุ่ม ELN นั้นเขาบอกเขาไม่รู้ว่าคนของตัวเองเนี่ยไปจับ คุณพ่อของดิอาซมา ไปจับคุณพ่อของฮีโร่แห่งชาติมาเขาบอกเขาไม่รู้นะครับโอเคเจรจากันแล้วจะปล่อยตัว นะจะปล่อยตัวนะครับคาดว่า น่าจะปล่อยตัวคุณพ่อภายในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า นะตามข่าวนี่คือนับเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นข่าวดีจริงๆเนี่ย อาจจะเป็นวันนี้ก็ได้นะอาจจะเป็นวันนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าคือ ถึงเป็นกลุ่มก่อการร้ายอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เขาก็ มีการเจรจากับรัฐบาลอยู่เรื่อยๆแหละนะครับมีการเจรจาเรื่องของสันติภาพอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น น่าจะคุยกันรู้เรื่อง นะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับหลุยส์ ดิอาซจะได้แบบ โล่งอกสักทีคุณพ่อน่าจะกลับมาอย่างปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมครับตามข่าวกันต่อไปอีกนิดหนึ่งนะ แต่ที่ยังซีเรียสอยู่ คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเอริกเทนฮากนะครับ ล่าสุดเนี่ยคาเซมิโร่เจ็บนะ เจ็บจากไอเกมล่าสุดที่แพ้นิวคาสเซิลคาบ้าน 3-0 ตกรอบคาราบาวครับนะครับ ทั้งแพ้ทั้งเสียคาเซมิโร่ นัดเยือนฟูแล่มวันเสาร์พรุ่งนี้คาเซมิโร่ลงไม่ได้นะครับอันนี้เอริกเทนฮากออกมาอัปเดตเอง นะ จริงๆแล้วผมก็งงว่าเฮ้ยคาเซมิโร่เนี่ยเพิ่งจะหายเจ็บข้อเท้ากลับมานี่หว่า ไปเจ็บข้อเท้าจากทีมชาติบราซิลไงท่านผู้ชมจำได้ไหม พักไปประมาณสัก2นัดมั้ง 2-3 นัดอะไรเงี้ย มีโดนแบนอยู่ แล้วก็เจ็บด้วยนะครับเพิ่งกลับมา ในเกมกับนิวคาสเซิลปรากฏเจ็บซ้ำฮะ ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะถ้ามันยังไม่ 100% เนี่ยแมนยูส่งลงทำไม ใช่ไหม คืออาจจะไม่ 100% แต่ส่งลงแล้วสุดท้ายเจ็บ คราวนี้อาจจะต้องพักถึงหลังเบรกทีมชาติช่วงกลางเดือนนี้นะครับกลางเดือนพฤศจิกายนเขามีเกมทีมชาติอยู่นะ ก็คาเซมิโร่อาจจะรอไปหลังเกมทีมชาตินั่นแหละนะ สถานการณ์มันก็เลยยิ่งย่ำแย่นะครับ ไม่มีคาเซมิโร่ ก็ต้องใช้ใครล่ะโซเฟนอัมราบัต นะ ใช้สกอตแม็กโทมิเน่อะไรพวกเนี้ยนะครับเล่นกลางรับไปนะ แมนยูออกสตาร์ทแย่สุดในรอบ 61 ปีเอริกเทนฮากเป็นเต็ง2กุนซือที่จะโดนไล่ออกของพรีเมียร์ลีก ถามว่าเต็ง1เป็นใคร เต็ง1คือพอลเฮกกิ้งบัตทอมกุนซือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ซึ่งก็รอแร่นะครับเทนฮากตัวนี้เป็นเต็ง2นักเตะแมนยูตอนนี้ เสียความมั่นใจนะครับเสียความมั่นใจแล้วก็ ไม่ happy ไม่มีความสุขนะครับมันเครียดไปหมดอ่ะ คือเทนฮากเนี่ยเข้าใจว่าเขาเป็นคนที่แบบวินัยจัด กุนซือแต่ละคนสไตล์ไม่เหมือนกันนะครับเทนฮากเนี่ยเป็นพวกเน้นวินัยแบบ ยิบเลยนะแต่บางทีนักเตะก็เครียดเพราะนักเตะหลายคนก็เป็นผู้ใหญ่แล้วถูกป่ะ บางทีมาแบบมาบังคับกันมากๆมันก็แบบรู้สึกอึดอัดอะไรเงี้ยนะ และยิ่งมีปัญหาเรื่องแท็กติกเขาบอกหลายคนเนี่ยเริ่มไม่เชื่อมั่นในแท็กติกของเทนฮากนะครับ แล้วหลายคนคิดว่าเทนฮากเนี่ยอาจจะไม่แฟร์จริง มี2มาตรฐาน มีลูกรักในทีม เขาบอกให้เทนฮากมีลูกรักในทีมนะ นักเตะบางคนทำอะไรก็ไม่ผิด เล่นไม่ดีมึงยังได้ลงอยู่นั่นแหละไม่เคยโดนด่าแต่บางคนทำอะไรก็ผิด ไม่ต้องบอกชื่อคงจะพอเดาออกว่า น่าจะเป็นเจดอนซันโช <laughs> น่าสงสารนะซันโชโอเคมันหัวแข็งก็จริงเจดอนซันโชเนี่ยนะครับ ไปพูดไม่ตรงกับเทนฮากปรากฏโอ้โหโดนดองแบบโดนจับไปซ้อมกับเด็กอะคาเดมี่อะไรเงี้ย โดดเดี่ยวจริงเลยนะค่อนข้างน่าสงสารคือเพื่อนเห็นเข้ามันคงแบบ รู้สึกว่า ซานโชโดนปฏิบัติแบบ แรงเกินไปอะไรเงี้ยนะผมว่านะมันคิดอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมครับคือนักเตะหลายคนเขาสนิทกันนะ มีข่าวว่าแมนยูเริ่มคิด เรื่องจะปลดเทนฮากเหมือนกัน มีความคิดเรื่องปลดอยู่ในหัวเหมือนกันนะครับ ถ้าปลดเนี่ยสื่อรายงานว่าแมนยูเล็งตัวเต็งไว้2คนเล็งตัวแทนไว้2คน หนึ่งคือซีนาดินซีดาน นะครับอันนี้ไม่แปลก เวลาทีมใหญ่ต้องการตัวกุนซือคนใหม่เนี่ยชื่อซีดานเป็น choice อยู่แล้ว <laughs> แมนยูเหมือนกัน อีกคนหนึ่งคือรูเบนอโมริมนะครับกุนซือสปอร์ติ้งลิสบอนของโปรตุเกส ซีดานเนี่ย เขาลาออกจากเรอัลมาดริดเมื่อปี 2021 ว่างมา 2 ปีนะ คือไอ้ทีมที่อยากได้ซีดานไปทำเนี่ยมีเยอะเพียบอ่ะแต่ซีดานไม่ทำเขาเลือกได้เพราะรวยแล้วไง <laughs> ถูกป่ะซีดานชาตินี้ถึงไม่ทำงานอีกแล้ว ก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไร เสพสุขอย่างสบายนะครับทั้งดังทั้งรวยเขาแบบ ขึ้นหิ้งไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเขาเลือกงาน นะเขาเลือกงานเขาดูว่าเอ้ยงานนี้เหมาะกับเขาหรือเปล่า คิดหลายอย่างซีดานคนฉลาดมากนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะ ไอ้เรื่องฝีมือเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเก่งแน่นอนนะ ส่วน รูเบน อโมริมอายุ 38 เป็นกุนซือหนุ่มที่แบบ หลายฝ่ายยกย่องว่าเฮ้ยเป็นคนรุ่นใหม่ที่เก่งที่สุดคนหนึ่ง ในบรรดากุนซือ ร่วมรุ่นเดียวกัน อายุ 38 เนี่ยนะครับเคยพาทีมสปอร์ติ้งลิสบอนคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสครั้งแรกในรอบ 19 ปีมาแล้วนะ ก็ฝีมือดีนะครับท่านผู้ชมครับ จริงๆแล้วยังมีอีกหลายคนนะเดอะซันเนี่ยบอกว่าเอ้ย จริงๆแล้วมีคนที่น่าสนใจอยู่ถึง 7 คนที่มีสิทธิ์มาคุมแมนยูถ้าเทนฮากโดนไล่ออกนะครับ ก็จะมีแกรมพอตเตอร์นะอดีตกุนซือเชลซีนะครับ ตอนนี้ว่างอยู่เหมือนกันแต่ผมเห็นมีข่าวว่าทีมชาติสวีเดนสนใจอยากจะดึงพอตเตอร์ไปคุมนะครับทีมชาติสวีเดนนะ โรเบโตเดซบี้กุนซือไบรตัน ตอนนี้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเก่งจริงนะครับ แมนยูก็สนใจนะ ไมเคิลคาริกเป็นยังไง อดีตผู้เล่นและสตาฟโค้ชแมนยูตอนนี้คาริกคุมทีมมิดเดิลสเบอร์อยู่นะครับ ผลงานดีทีเดียวนะ ใช้ได้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ เดียโกซิเมโอเน่กุนซือแอตเลติโกมาดริด คุมทีมแอตเลติโกมา 12 ปีเขาอาจจะอยากหาความท้าทายใหม่ๆ แต่ผมว่าซิเมโอเน่ไม่ได้เหมาะกับแมนยูหรอก <laughs> คนละสไตล์กันเลยนะครับไม่น่าจะมา ยูเลียนนาเกลสมันกุนซือทีมชาติเยอรมัน ก็มีชื่ออยู่ใน list แต่อันนี้ก็คือเหมือนกับ ซื้ออนาคตถ้านาเกลสมันมาอาจจะต้องรอไปหลังยูโร 2024 ปีหน้าคือถ้าจบยูโรอะไรเงี้ยนาเกลสมันอาจจะอยากมากลับมาคุมทีมสโมสรอะไรเงี้ย นะ ถ้าแมนยูอยากได้ก็ต้องรอไปนะ หรือถ้าต้องการใช้กุนซือชั่วคราว ถ้าปลดเทนฮากไปตอนนี้แล้วหาผู้จัดการทีมถาวรไม่ได้ใช้กุนซือชั่วคราว โอเล่กุนนาโซชากลับมาไหมล่ะ <laughs> ตอนนี้ว่างอยู่นะครับ คุณพี่โอเล่เนี่ย <laughs> ว่างอยู่นะ ก็มันมีหลายตัวเลือกนะครับแล้วแต่แมนยูจะตัดสินใจยังไงแต่ถ้าปลดเทนฮากก็ต้องย้ำอีกทีว่าต้องจ่ายเงินชดเชยเขาประมาณ15ล้านปอนด์ เกลเซอร์จ่ายหรือเปล่าวะเหนียวหนึบขนาดนี้นะครับ เทนฮากยังเหลือสัญญาอีก2ปีนะครับถ้าปลดเขาก่อน ก็ต้องจ่ายเงินชดเชยเป็นธรรมดาเขามีสัญญาอยู่นะครับ สภาพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ ในความเป็นจริงมันสวนทางกับ ทีมร่วมเมืองคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซิตี้เนี่ยรุ่งเอารุ่งเอานะครับ ส่วนยูไนเต็ด ตกเอาตกเอา นะ ผมก็พูดตรงๆคือความเป็นจริงก็เป็นเงี้ยนะ มีคนวิเคราะห์ว่าที่เป็นแบบนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเพราะว่า ซิตี้เนี่ยเขารักษาบรรยากาศการทำงานได้ดีกว่า สงบกว่าเสถียรกว่า ทุกฝ่ายทำงานไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอลาเคยออกมาพูดเองบอก ในทีมแมนซิตี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นประธานสโมสรนะครับ CEO ผู้อำนวยการกีฬาผู้จัดการทีมหรือนักเตะ ก้าวไปในทิศทางเดียวกัน ซิตี้ก็เคยทำผิดพลาดเหมือนทีมอื่นนี่แหละนะครับแต่ในเวลาที่แมนซิตี้แพ้ เขาไม่โทษกันเอง เขาไม่หาแพะ นะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยบอกว่าตอนมาคุมทีมปีแรกในซิตี้ก็ไม่ได้แชมป์นะ แต่ท่านประธานไม่บ่นสักคำประธานไม่บ่นสักคำแถมให้กำลังใจอีกต่างหากนะครับ ตอนซิตี้แพ้เชลซีในนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีก เป๊ปเองบอกโหโคตรละผิดหวังเลย down เลยแต่ประธานบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ทำได้ นะ มองไปข้างหน้าดีกว่า ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น มูบารักปะประธานสโมสร แมนซิตี้เนี่ยเขาดูมูบารักมั้ง นะ เนี่ยประมาณนี้ แล้วแมนซิตี้เวลาชนะเนี่ยเป๊ปบอก เวลาชนะเวลาเป็นแชมป์เขาก็จะไม่ดีใจเว่อร์ๆนะ แต่เวลาแพ้ก็ไม่ดราม่า เป๊ปบอกอย่างเงี้ยแสดงว่าทีมมัน stable คือมีความมั่นคงมีความเสถียรจริงๆนะครับ ส่วนแมนยูตอนนี้เป็นยังไงความมั่นคงหาไม่เจอเลย แฟนบอลต่อต้านผู้บริหารนะครับไม่เอาเกรเซอร์ไว้เดินขบวนกันแทบทุกอาทิตย์นะ ผู้จัดการทีมมีปัญหากับนักเตะ นะ นักเตะเริ่มหมดศรัทธา ในตัวผู้จัดการทีม มันมีความแตกแยกนะครับท่านผู้ชมครับมันคิดกันแบบคนละทิศละทางเลยซิตี้เนี่ยเขาไปทางเดียวกัน แมนยูที่แบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินหน้าถอยหลังอะไรเงี้ยแล้วผลงานในสนามมันจะดีได้ยังไงถูกไหม มันก็สะท้อนออกมาเป็นผลงานที่เราเห็นกันนี่แหละนะครับ วันเสาร์พรุ่งนี้พรีเมียร์ลีกแมนยูไปเยือนฟูลแลม เตะคู่แรกเลยจ้า <laughs> รู้เรื่องกันไปเลย <laughs> คู่แรกเนี่ย ฟูลแลมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมไปเช็คข่าวเมื่อวานนะ ก็จะบอกให้ฟังว่ามันมีร้านแทงพนันถูกกฎหมายของอังกฤษอันนี้เป็นข่าวนะครับผมไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะเป็นข่าวไอ้พวกร้านพวกเนี้ย มันออกราคา ว่าแมนยูจะแพ้ 3-0 เป็นนัดที่ 3 ติดต่อกันเอากับมันดิ มันออกราคาเว้ยบอกแมนยูจะแพ้ 3-0 ติดต่อกันก็คือแพ้ 3-0 มาตั้งแต่แพ้แมนซิตี้แพ้นิวคาสเซิล แล้วมันเจอฟูลแลมเนี่ย ผมว่ามันก็แบบเฮ้ยมันก็เป็น อารมณ์ขันของไอ้ร้านพวกเนี้ยนะ แต่แมนยูขำไม่ออกหรอก <laughs> วันเสาร์คู่แรกนะครับท่านผู้ชมครับ ทุ่มครึ่งเมืองไทย ดูว่าแมนยูจะเป็นไงนะครับไปเยือนฟูลแลมเกมนี้มันสำคัญมากๆเลยเป็นเกมวัดใจ นักเตะว่าเฮ้ย ยังหนุนหลังเทนฮากอยู่หรือเปล่า <laughs> ใช่ปะคือถ้าเป็นทีมที่ก็แน่นจริงเนี่ยเฮ้ยสถานการณ์ที่แบบคับขันแบบนี้มันต้องรวมใจกันสู้เว้ย สู้เพื่อสโมสรสู้เพื่อผู้จัดการทีมเว้ยไม่งั้นโดนปลดนะเว้ยไม่งั้นโดนไล่ออกนะ ก็ต้องสู้ มันควรที่จะแบบ ควรที่จะต้องเล่นดีนะครับอ่ะพรุ่งนี้ได้เห็นกันนะ ส่วนคู่4 ทุ่มวันเสาร์นะครับแมนซิตี้เจอบอร์นมัธ <laughs> บ้านซิตี้ซะด้วยละเอเวอร์ตันเจอไบรตันนะครับเบรนท์ฟอร์ดเจอเวสต์แฮมคู่นี้มันนะครับเบอร์นลีย์เจอคริสตัลพาเลสเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับวูฟ ส่วนคู่ดึกตอนนี้เวลามันเปลี่ยนเที่ยงคืนครึ่งแล้วเด็ นิวคาสเซิลเจออาร์เซนอล อาร์เซนอลเพิ่งจะแพ้เวสต์แฮมตกรอบคาราบาวคัพมานะครับนัดนี้มาร์ตินเอเดการ์ดกัปตันทีมน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะ พอนัดแพ้เวสต์แฮมเขาก็ลงสำรองได้นะ แต่กาเบรียลเชซุสกับโทมัสปาเตน่าจะพักต่อนะครับเอมิลสมิธโรนี่เจ็บซ้ำไง เจ็บเข่าต้องพักโอ้โหสมิธโรนี่ช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะครับโชคไม่ค่อยดีนะ ส่วนวันอาทิตย์นะครับคู่แรก3 ทุ่มฟอเรสต์เจอวิลล่าอันนี้เป็นมิดแลนด์ดาร์บี้นะครับ ลิเวอร์พูลบุกเยือนลูตันตอน 5 ทุ่มครึ่ง ลูตัน อากาศน่าเป็นห่วงไม่ค่อยดีนะครับ คืนวันจันทร์ก็มีคู่หนึ่งนะครับเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้ตอนตี 3ท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับเชลซีเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้สเปอร์แข่งหลังสุด มันก็มีสิทธิ์ที่วันเสาร์แมนซิตี้ถ้าชนะก็จะอาจจะแซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับ แล้วก็ต้องดูพวกอาร์เซนอลดูลิเวอร์พูลนะ สนุกสูสีนะครับท่านผู้ชมครับแต่ย้ำอีกทีว่าคู่แรกแมนยูเยือนฟูแล่มพลาดไม่ได้เป็นอันขาด <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้ลากันแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับวันจันทร์กลับมาคุยกัน ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ